เชิญชวนสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาในช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ กันนะครับ มีสิทธิพิเศษนะครับรออยู่เพียบนะครับ รวมถึงคลิปต่างๆที่น่าสนใจทางเศรษฐกิจ การเงิน การเมืองสังคม แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในเชิงลึกนะครับ รวมถึงคลิปในเรื่องของจิตคลื่นพลังงานในแนววิทยาศาสตร์นะครับที่น่าสนใจนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับจากทุกท่านมาณที่นี้ สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็ยังคงตึงกันไปนะครับ ระหว่างนะรัสเซียกับเนโต้นะครับ โดยเฉพาะฝรั่งเศสนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้นี่ตึงมากนะครับ เพราะว่า อยู่ๆนะก็เปลี่ยนจากนะนกพิราบเนี่ยนะมาเป็นเหยี่ยวซะงั้นนะครับ เลยทำให้นะทั่วทั้งโลกนี้ตึงทีเดียวนะเมื่อฝรั่งเศสนะครับนะคิดว่าจะส่งทหารเข้าไปในยูเครนนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ ทหารฝรั่งเศสเนี่ยจะไปต่อสู้กองทัพรัสเซียในยูเครนหรือไม่นะครับ มาครงกล่าวว่าเป็นไปได้ การอวดโม้นะพลานุภาพของฝรั่งเศสหรือไม่นะครับกองกำลังฝรั่งเศสในยูเครนหรือไม่นะครับ มาครงกล่าวว่าอาจจะเป็นไปได้ ผมไม่สามารถขีดทับตัดทิ้งโอกาสจุดๆๆนะครับ มาครงกำลังเล่นอยู่กับไฟหรือไม่ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับอวดโม้พลานุภาพของฝรั่งเศสประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับเป็นอีกครั้งนะที่ได้ย้ำสำทับตำแหน่งของเขานะครับเหนือการใช้ที่มีโอกาสความเป็นไปได้ของทหารในยูเครน เอมานูเอลมาครงนะครับได้กล่าวว่าเขาไม่ได้ขีดทับฆ่าทิ้งตัดโอกาสการส่งทหารสู่ยูเครนที่จะไปต่อสู้กับรัสเซียออกไปมาครงนะครับได้บอกเลอปาริเซียนนะครับในการให้สัมภาษณ์หนึ่งพวกเราพร้อมที่จะเตรียมตัวสำหรับฉากทัศน์ใดๆ เขาได้ก่อนหน้านี้นะครับปล่อยความคิดนั้น ของการใช้ทหารเนโต้นะครับในยูเครนเพื่อที่จะป้องปรามรัสเซีย ทหารฝรั่งเศสในยูเครนในไม่ช้านี้ใช่หรือไม่กล่าวโดยเอมานูเอลมาครงนะครับประธานาธิบดีฝรั่งเศส จากแหล่งข่าวเลอปาริเซียนว่า บางทีนะบางจุดและผมไม่ได้ปรารถนาสิ่งนั้นและจะไม่ริเริ่มสิ่งนั้นมันจะมีความจำเป็นที่จะดำเนินการปฏิบัติการต่างๆนั้นอะไรก็ตามที่พวกมันอาจจะเป็นโดยเฉพาะส่วนเพื่อที่จะเผชิญหน้ากองกำลังของรัสเซียพลานุภาพของฝรั่งเศสอยู่ในความสามารถที่จะทำอย่างนั้นบรรดาประเทศยุโรปมากมายและไม่ใช่บรรดาขนาดเล็กที่นั้นสนับสนุนเส้นทางของฝรั่งเศสพวกเราพร้อมที่จะเตรียมตัวสำหรับฉากทัศน์ใดๆมันอาจจะเป็นหนึ่งความผิดพลาดที่ไม่ทำอย่างนั้นผมมั่นใจแน่นอนว่าภายใต้ฉากทัศน์ใดๆใครก็ตามอาจจะใช้ความรับผิดชอบทำการดำเนินการจากรูปแบบนั้นของการเลือกของพวกเขาทั้งหลาย ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะบรรดาผู้แทนต่างๆของประมาณ ยี่สิบ รัฐตะวันตกได้หารือความช่วยเหลือต่อไปข้างหน้าสำหรับเคียฟที่หนึ่งการประชุมในปารีสซึ่งยังได้รวมถึงหนึ่งความคิดเห็นที่จะส่งทหารภาคพื้นดินสู่ยูเครนอีกด้วย บรรดาผู้เข้าร่วมประชุมไม่สามารถที่จะบรรลุหนึ่งความเป็นเอกฉันท์ต่อประเด็นนี้แต่หนึ่งฉากทัศน์เช่นนั้นไม่อาจจะสามารถขีดทับค่าทิ้งออกไปได้ในอนาคต ไม่ที่จะขีดทับค่าทิ้งบางสิ่งออกไปไม่ได้หมายความอย่างมีความจำเป็นที่จะทำอย่างนั้น คำวิพากษ์วิจารณ์ของมาครงนะครับได้มาภายหลังการประชุมของเขาร่วมกับผู้นำสูงสุดของเยอรมันและนายกรัฐมนตรีโปแลนด์มาครงโอลาฟโชลโดนัลด์ทัสได้พบประชุมกันในเบอร์ลินที่จะจัดลำดับบรรดาความแตกต่างเหนือความช่วยเหลือยูเครนโอลาฟได้บอกมาครงพวกเราไม่ได้อยู่ที่สงครามกับรัสเซียภายหลังความคิด ส่งทหารภาคพื้นดินของฝ่ายหลังก่อนหน้านี้มาครงได้อธิบายสงครามรัสเซียยูเครนว่าเป็นการมีอยู่ต่อฝรั่งเศสและยุโรปแต่โอลาฟได้มีปฏิกิริยาอย่างโกรธเหนือคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆของมาครงกล่าวว่าพวกเราได้ตกลงกันไม่มีทหารภาคพื้นดิน บรรดาพันธมิตรระดับสูงของมาครงรวมถึงสหรัฐและเยอรมันได้ปฏิเสธความคิดการใช้ทหารในยูเครนของเขานะครับฝันข่าวแปลต่างประเทศจีนเนี่ยนะครับทางฝรั่งเศสนะครับก็ยังมีความคิดที่จะยืนกรานนะว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับที่จะส่งทหารนะฝรั่งเศสเนี่ยเข้าไปยูเครนนะครับ แม้จะมีการประชุมนะครับร่วมนะของสามประเทศนะครับก็คือมีเยอรมันมีฝรั่งเศสแล้วก็โปแลนด์นะครับก็หารือกันนะซึ่งทางผู้นำสูงสุดของเยอรมันก็บอกว่าไม่มีแผนนะครับที่จะส่งทหารนะเข้าไปนะครับแต่ว่ามาครงเนี่ยก็เปรยๆอยู่ตลอดนะครับว่าพร้อมพร้อมอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ